เพราะว่าเวลาที่เรากินใช่ไหม10 นาที 20 นาทีเนี่ยเราอาจจะสามารถกินได้มากถึงแบบ5 6 700 แคลนะคะคือเอาจริงนะวิ่งแทบตายชั่วโมงนึงเนี่ยเอาออกได้สักกี่แคลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพัดอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูกันสิว่าถ้าคุณลดน้ำหนักแบบนี้แล้วคุณจะได้หุ่นแบบไหนแต่ก่อนอื่นค่ะก่อนที่จะเข้าเรื่องอะไรใดก็แล้วแต่นะคะอยากให้ทุกคนกด subscribe ช่องนี้และที่สำคัญค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของช่องแหมทำเป็นฟิตนะคะเราไม่ได้มีเพียงแค่ช่อง YouTube เพียงเท่านั้นแต่เรายังมี Facebook IG Twitter และก็ TikTok เลยนะคะทุกคนอย่าลืมติดตามให้ครบทุกช่องทางนะคะถ้าชอบคลิปดีๆฟรีๆแบบนี้อยากดูทุกสัปดาห์นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พันและทีมงานจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ให้ทุกคนดูตลอดเลยค่ะถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้นะคะพัดจะมาคุยถึงหุ่น4แบบที่คุณจะได้นะคะในการลดน้ำหนักแบบต่างๆพัดต้องบอกก่อนเลยว่าพัดค่อนข้างมั่นใจนะว่าหลายคนรู้อยู่แล้วนะคะว่าการที่เราจะลดน้ำหนักเนี่ยนะมันอาศัยแบบวิธีการหลักๆอยู่2อย่างนะคะก็คือการคุมอาหารกับการออกกำลังกายนะคะทีนี้เนี่ยพัดก็จะได้รับคำถามนะคะประเภทที่ว่าเฮ้ยคุมอาหารอย่างเดียวได้ไหมไม่ออกกำลังกายได้หรือเปล่าเป็นคนที่แบบไม่ชอบออกกำลังกายเลยไม่อยากเหนื่อยไม่อยากแฮกนะคะในขณะเดียวกันค่ะก็จะมีคำถามประเภทที่ว่าแบบชอบกินมากไม่อยากคุมอาหารเลยขอออกกำลังกายอย่างเดียวแล้วกันนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถทำได้ทุกอย่างเลยนะคะอย่างที่เราต้องการแหละมันไม่ได้มีอะไรแบบถูกผิดตายตัวนะคะเพียงแต่แค่ว่าคุณต้องรู้ไว้ว่าถ้าคุณทำแบบนี้แล้วเนี่ยคุณจะได้อะไรนะคะเรามาเริ่มกันที่หุ่นแบบที่1กันเลยดีกว่าหุ่นแบบที่1นะคะคือหุ่นที่คุณคุมอาหารอย่างเดียวไม่ออกกำลังกายเลยนะคะคำถามก็คือคุณจะสามารถลดน้ำหนักได้ไหมคำตอบคือคุณสามารถลดน้ำหนักได้แน่นอนค่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าการคุมอาหารเนี่ยนะเรียกได้ว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆมากๆเลยนะคะเหตุผลนะคะที่ทำไมจึงเป็นอย่างนั้นอธิบายย้อนกลับไปนิดนึงนะคะเรื่องของแคลอรี่ deficit เราจะผอมได้ก็ต่อเมื่อเรากินให้น้อยกว่าที่ใช้อีขากินกับขาออกเนี่ยมันเป็นขาที่ถ้ากินก็คือการเอาพลังงานขาเข้าใช่ไหมแต่ถ้าออกก็คือออกกำลังกายใช้พลังงานไปก็จะเป็นการเอาพลังงานออกไปถูกไหมคะขากินกับขาออกดูเผินๆก็ไม่มีอะไรนี่แต่ความจริงแล้วเนี่ยขากินเนี่ยนะคะมันเป็นขาที่แบบ มีเอฟเฟกต์สูงมากๆเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเวลาที่เรากินใช่ไหม10 นาที 20 นาทีเนี่ยเราอาจจะสามารถกินได้มากถึงแบบ5 6 700 แคลนะคะคือเอาจริงๆนะวิ่งแทบตายชั่วโมงนึงเนี่ยเอาออกได้สักกี่แคลมันแบบมันเทียบกันไม่ได้เลยนะคะความเหนื่อยที่เราจะต้องแบบเอาออกมันใช่ไหมไม่หนำซ้ำถ้าสมมติว่าเราขี้เกียจอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ไปวิ่งไม่ได้ไปเอาออกอีกนะคะดังนั้นเนี่ยการกินมันจึงมีผลมากๆการกินเนี่ยไม่ได้มีผลแค่เรื่องของการลดน้ำหนักเพียงอย่างเดียวแต่มันมีผลต่อสุขภาพของเราด้วยดังนั้นนะคะถ้าคุณคุมอาหารคุณจะผอมลงแน่นอนแต่คราวนี้เนี่ยคุณจะผอมลงเพราะอะไรผอมลงเพราะไขมันลดหรือว่าผอมลงเพราะกล้ามเนื้อลดเนี่ยมันจะมาอยู่ที่ดีเทลการกินของคุณละค่ะคือจริงๆแล้วทุกคนต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะว่า การที่เราลดน้ำหนักใช่ไหมคะเราจะมีโอกาสสูญเสียมวลกล้ามเนื้ออยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะคะไม่ว่าคุณจะทำถูกหรือทำผิดนะแต่ถ้าคุณทำผิดเนี่ยมันจะยิ่งสูญเสียมวลกล้ามเนื้อมากการที่คุณคุมอาหารอย่างเดียวนะคะแต่ไม่ออกกำลังกายเนี่ยมันมีวิธีการที่ช่วยทำให้คุณป้องกันการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อได้จากเรื่องของอาหารนะคะก็คือการกินโปรตีนให้ถึงแต่เนื่องจากกล้ามเนื้อของเราเนี่ยนะคะมันสลายสร้างในทุกๆวันการที่คุณกินโปรตีนถึงเนี่ยมันจะช่วยในการลดการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อแต่ความจริงแล้วนะคะถ้าคุณไม่อยากสูญเสียมวลกล้ามเนื้อหรือสูญเสียมวลกล้ามเนื้อให้น้อยที่สุดเนี่ยคุณควรที่จะมีขาสร้างขึ้นมาด้วยซึ่งอีขาสร้างเนี่ยนะคะมันต้องใช้การออกกำลังกายสรุปแล้วนะคะหุ่นที่คุณจะได้จากการคุมอาหารแต่ไม่ออกกำลังกายเนี่ยก็คือหุ่นแบบที่ว่า คุณสามารถจะลดน้ำหนักได้แหละคุณจะดูผอมลงนะคะแต่ว่าคุณจะดูไม่ firm เท่าไหร่นะคะเพราะว่าคุณไม่ได้มีการสร้างกล้ามเนื้ออะไรเพิ่มขึ้นมาเลยนะคะไอการที่คุณไม่ได้มีการสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาเลยเนี่ยนะคะมันจะส่งผลทำให้ คุณก็ดูไม่ firm ขนาดนั้นอันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะแต่มีผลในเรื่องของระบบเผาผลาญด้วยนะคะถ้าคุณมีกล้ามเนื้อเยอะนะคะแปลว่าระบบเผาผลาญของคุณจะดียิ่งไปกว่านั้นนะคะเรามามองให้ลึกลงมากยิ่งขึ้นนะการออกกำลังกายเนี่ยนะคะมันก็คือการที่คุณพยายามที่จะสร้างนิสัยนะคะเพื่อที่ทำให้เกิดพลังงานขาออกในแต่ละวันมากยิ่งขึ้นถ้าคุณคุมอาหารแต่คุณไม่ออกกำลังกายนะคะคุณไม่ได้สร้างกล้ามเนื้อเอาไว้เพื่อจะทำให้ระบบเผาผลาญของคุณดีขึ้นคุณไม่ได้สร้างนิสัยที่จะทำให้คุณเพิ่มพลังงานขาออกเป็นประจำนะคะโอกาสที่คุณจะกลับมาอ้วนง่ายขึ้นเนี่ยมันก็มีมากกว่าคนที่เขาทั้งออกกำลังกายและก็คุมอาหารคนแบบที่2ค่ะคือการที่คุณออกกำลังกายอย่างเดียวแต่ไม่คุมอาหารเมื่อกี้พัดอธิบายไปแล้วนะคะว่าอีขาออกนี่นะมันไม่ได้ทำกันง่ายๆนะคะดังนั้นนี่หลายๆคนที่ออกกำลังกายไปรู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงขึ้นนะรู้สึกแบบ happy รู้สึกแบบเอ้ยมีความสุขที่ได้ไปออกกำลังกายแต่ทำไมไม่ผอมลงเลยอะคือหลายๆคนอะพอไม่คุมอาหารใช่ไหมคะนอกจากว่ามันจะไม่ผอมลงแล้วบางคนอ้วนขึ้นอีกนะคะเพราะว่าตัวเองพอไปออกกำลังกายรู้สึกหิวมากขึ้นคราวนี้พอไม่ได้เรียนรู้วิธีการคุมอาหารที่ถูกต้องเนี่ยแทนที่หลังออกกำลังกายจะกินอาหารที่มันดีที่มันเสริมสร้างกล้ามเนื้อที่มันแคลอรี่ต่ำก็กลายเป็นว่าอ้าวไปกินแบบที่แบบแคลอรี่สูงไปเลยนะคะดังนั้นไอ้ที่ออกกำลังกายไปมันก็เลยแบบไม่ได้อะไรนะคะดังนั้นเนี่ยคนที่ออกกำลังกายแต่ไม่คุมอาหารนะคะถ้าคุณเจอภาวะที่แบบไม่รู้สึกว่าตัวเองผอมลงเลยเนี่ยนะไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะแนะนำเลยว่าถ้าอยากให้เห็นผลลัพธ์ชัดเจนนะยังไงก็จะต้องคุมอาหารนะคะเคยได้ยินคำนี้ไหมหมูที่แข็งแรงคือหมูที่แข็งแรงเนี่ยนะมันอาจจะแบบไม่ได้บอกถึงเรื่องนี้ได้ 100% นะแต่ว่ามันเป็นอะไรที่เห็นภาพมากๆคือแบบเราแข็งแรงขึ้นนะเรา happy กับชีวิตมากขึ้นเรามีวินัยนะเราแบบรู้สึกว่าเราไม่เหนื่อยง่ายเราสามารถที่จะจัดตารางเวลาตัวเองได้ดีขึ้นนะคะเป็นคนที่ดีขึ้นมาได้แต่ว่าในเรื่องของรูปร่างที่เราอยากได้เนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้ lean ชัดเจนขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของเป้าหมายที่เราต้องการหุ่นแบบที่3ค่ะเป็นหุ่นที่หลายคนเจออยู่คือการที่คุณอยากลดน้ำหนักแต่คุณไม่ออกกำลังกายและไม่คุมอาหารแต่ถามพัดทุกวันว่าทำยังไงดีคะคือเอาจริงว่าทุกคนคือมันมีคนแบบนี้อยู่จริงๆนะคะลองเช็คดูนะว่าตัวเองเป็นคนแบบนี้หรือเปล่าหลายๆคนนะคะมีเป้าหมายอยากจะลดน้ำหนักอยากที่จะมีหุ่นที่ดีขึ้นแต่ บทที่จะให้ออกกำลังกายก็ปฏิเสธ บอกว่าไม่มีเวลา บอกว่าแบบเฮ้ยไม่สามารถจะทำได้จริงๆ ไม่ชอบออกกำลังกาย เอาเหตุผลที่พูดถึงเรื่องความไม่ชอบออกกำลังกายก่อนนะ คือพัดต้องบอกก่อนเลยว่าพัดก็เป็นคนที่ไม่ชอบออกกำลังกายมาก่อนนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบการออกกำลังกายเป็นเรื่องไกลตัว แต่ทุกคนคะการออกกำลังกายเนี่ยมันมีหลายแบบมากๆนะคะ คือมันมีมากพอที่เราจะเลือกได้ว่าเราชอบแบบไหนแล้วไม่ชอบแบบไหน คือถ้าสมมติว่าคุณไม่ชอบแบบวิ่งก็ไม่ต้องไปวิ่งก็ไปหาอย่างอื่นทำถ้าคุณชอบตีแบดคุณก็ไปตีแบดแค่นี้มันก็เป็นการออกกำลังกายแล้วนะคะ การเล่นกีฬาก็เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งถูกต้องไหมดังนั้นเนี่ยนะคะ คือแบบมันเป็นเหตุผลที่ฟังไม่ขึ้นนะคะ ในเรื่องของการที่คุณไม่ชอบอะไรที่มันดีต่อชีวิตเรา มันมักจะเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันยากในตอนแรกนะคะ มันจะรู้สึกแบบฝืนนิดๆอะแต่สุดท้ายปลายทางคุณจะได้แบบ ลิ้มรสความสำเร็จอะทุกคนนึกออกไหม อีกเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่ทำให้คุณไม่สามารถจะออกกำลังกายได้และมักใช้เป็นข้ออ้างนะคะคือการที่คุณไม่มีเวลา หลายๆคนคิดว่าแบบเฮ้ยการออกกำลังกายเนี่ยมันต้องไปยิมต้องแบบมีชุดการออกกำลังกายที่แบบเลิศเลอ perfect ต้องมีรองเท้าดีๆ ต้องมีเทรนเนอร์นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นเรื่องไม่จำเป็นหมดเลยนะคะ ถ้าคุณไม่มีเวลาจริงๆเนี่ยพัดแนะนำเลยนะ ก่อนจะอาบน้ำตอนเช้านะคะ ตื่นมาตื่นให้ไวขึ้นสัก 15 นาที เริ่มต้นออกกำลังกายคลิปแรกนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าเฮ้ยมันเสร็จไวมากๆ แล้วลองทำแบบนี้ดูนะคะ สัก 1 สัปดาห์อาทิตย์ต่อไปเพิ่มไปอีก 5 นาที จาก 15 นาทีเพิ่มไปเป็น 20 นาที อาทิตย์ต่อไปเพิ่มไปเป็น 25 นาที คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ มันไม่ได้ใช้เวลาอะไรแบบมากมายขนาดนั้น ถ้าคุณไม่สามารถจะหาเวลามาทำตรงนี้ได้นะ แต่คุณมีเวลาไปดูหนังฟังเพลงไปกินหมูกระทะกับเพื่อนไปเล่นมือถือดู Netflix นะคะ พัดว่าแบบมันเป็นแค่ข้ออ้างอะทุกคน เช่นเดียวกันค่ะ คุมอาหารนะคะมันเป็นเรื่องของจิตใจนะ เป็นเรื่องของการที่เราต้องฝึกตัวเอง แล้วก็หักห้ามใจจากสิ่งที่แบบเราคุ้นชินนะคะ แต่หลายคนอาจจะมีคำพูดว่าหนึ่งคือไม่มีเวลาเตรียมอาหาร ถ้าคุณไม่มีเวลาเตรียมอาหาร คุณก็สามารถที่จะเฮ้ยเลือกเมนูที่มันแบบแคลอรี่น้อยได้นะคะ แต่เพียงแค่ว่าคุณอาจจะรู้สึกฝืนๆหน่อยเพราะมันไม่ใช่เมนูที่คุณกินประจำถูกปะถ้าคุณไม่มีเวลาทำอาหาร คุณก็ใช้วิธีการที่แบบตัดสิ่งที่คุณไม่ควรกินออกไปก็ได้ เช่นแบบพวกชานมไข่มุกหวานๆ ของทอดต่างๆ อะไรพวกนี้คือเราเลือกได้ไงทุกคน ถ้าคุณไม่มีตังค์จะซื้ออาหารคลีนกิน ก็มีเมนูถูกๆอีกมากมายนะคะ เพียงแค่ว่าคุณไม่ได้ใส่ใจหรือว่าไม่ได้เรียนรู้นะคะ ที่จะปรับตัวเข้าแบบไปทำมันจริงๆอะดังนั้นถ้าคุณเป็นคนที่มีข้ออ้างให้กับตัวเองนะคะ อยู่เสมอว่าแบบเฮ้ยฉันคุมอาหารไม่ได้เพราะเหตุผลนี้นี่นี่นี่นี้ฉันออกกำลังกายไม่ได้เพราะเหตุผลนี้นี่นี่นี้แบบนี้นะคะ คุณไม่มีทางที่จะผอมลงได้เลยนะคะ คุณก็จะแบบแค่ทำให้รู้สึกว่าตัวเองสบายใจนะคะ จากการที่ได้พูดถึงข้ออ้างนั้นอยู่เรื่อยๆ แต่มันไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ไม่ทำให้หุ่นเราดีขึ้น ไม่ทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นมาเลยหุ่นแบบสุดท้ายค่ะเป็นหุ่นแบบที่พัดแนะนำนะคะ ที่ทุกคนควรจะทำอย่างมากก็คือการที่คุณทั้งคุมอาหารและออกกำลังกายนะคะ คือมันเป็นสิ่งที่ถ้าคุณทำคู่กันอ่ะผลลัพธ์มันจะไปได้ไว มากๆนะคะ แล้วคุณก็จะได้หุ่นที่ทั้ง firm นะคะ และสามารถลดไขมันคือตัวจะเล็กลง แล้วก็จะดูมีกล้ามเนื้อนะคะ จะดูแบบเป็นผู้หญิงที่เฮ้ย healthy แข็งแรงนะคะ ทีนี้มันก็จะมีคำถามมานิดนึงนะคะว่าเฮ้ยเราจะต้องทำพร้อมกันเลยหรือเปล่าหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินประโยคที่ว่าเฮ้ยต้องคุมอาหารก่อนแล้วค่อยออกกำลังกาย ไม่งั้นแบบตัวจะใหญ่ไม่งั้นจะมีกล้ามขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งประโยคนี้คือแบบไม่จริงเลยนะคะ คือการคุมอาหารเนี่ยนะมันเป็นสิ่งที่คุณควรจะทำอยู่แล้วนะคะ อันนี้ไม่มี question ถูกไหมคือเราต้องทำตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ และที่สำคัญก็คือต้องทำตลอดไปเรื่อยๆ หลายๆคนคิดว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดว่าผอมแล้วเราก็เลิกคุมอาหารเลยสิเลิกแบบเลือกอาหารเลยกลับไปกินอะไรที่มันเละๆเทะๆนะคะ อันนี้เป็นความคิดที่ผิดเป็นความคิดที่บ้งมันทำให้คุณอ้วนซ้ำไปซ้ำมาอยู่นั่นแหละนะคะ ดังนั้นเนี่ยการคุมอาหารทุกคนเคลียร์ในขณะเดียวกันการออกกำลังกายนะคะ ก็เป็นสิ่งที่คุณสามารถทำได้ตั้งแต่วันแรกนะคะ การที่คุณออกกำลังกายเนี่ยนะคะ มันจะส่งเสริมทำให้เรื่องของการสร้างกล้ามเนื้ออะถูกต้อง แต่มันไม่ทำให้คุณตัวใหญ่ขึ้นแน่นอนไอ้การที่คุณจะตัวใหญ่ขึ้นเนี่ยนะคะ มันเกิดจากการที่คุณแบบต้องทำหลายอย่างมาก คือต้องกินนะคะ ให้เกิดภาวะที่เรียกว่า calorie surplus ซึ่งเป็นภาวะที่ตรงข้ามกับสิ่งที่เรียกว่า calorie deficit นะคะ คือคุณจะต้องแบบ กินให้มันเยอะกว่าที่คุณใช้ แล้วกินจนมีพลังงานเหลือมากพอเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยนะคะ ไปสร้างกล้ามเนื้อ ไปสร้างแบบให้เราดูตัวใหญ่ขึ้น ซึ่งถ้าเราลดน้ำหนักอยู่ เราลดไขมันอยู่ เราพยายามกินให้มันเหมาะสม กินให้มันเป็น calorie deficit คำถามคือจะเอาพลังงานที่ไหนไปทำให้ตัวเราใหญ่ขึ้น คือมันไม่มีอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยการออกกำลังกายไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้คุณตัวใหญ่ขึ้น แต่มันจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณลดไขมันได้ไวยิ่งขึ้น และจะเป็นสาเหตุให้คุณมีหุ่นที่ firm กระชับแบบที่คุณต้องการนะคะ หลายๆคนเนี่ยเจอปัญหาที่ว่าแบบโอเค ลดน้ำหนักมาได้แล้ว แต่รู้สึกว่าทำไมลดแล้วเหี่ยว ก็นี่แหละ คุณอาจจะใช้วิธีการแบบที่1นะคะ คุณกินไปแต่ว่าคุณไม่ได้แบบเสริมสร้างกล้ามเนื้อไปนะคะ มันจะดูแบบแตกต่างจากคนที่เขาออกกำลังกายไปด้วยนะคะ การที่คุณมีหุ่นแบบที่4เนี่ยนะคะ มันจะเป็นหนทางที่ทำให้คุณไม่อ้วนวนลูปที่แท้จริง เพราะว่าคุณได้สร้างนิสัยการคุมอาหารไปแล้วนะคะ คุณได้สร้างนิสัยการออกกำลังกายไปแล้ว คุณได้สร้างกล้ามเนื้อนะคะ ในตอนที่คุณแบบลดน้ำหนักไปด้วย ดังนั้นเนี่ยคุณก็จะกลายเป็นคนที่อ้วนยากมากยิ่งขึ้นนะคะ จบแล้วนะคะกับคลิปนี้หวังว่าจะเคลียร์นะคะ จะตอบคำถามทุกคนได้ พัดว่าเรื่องหุ่น4แบบเนี่ยนะคะ มันเป็นสิ่งที่เป็น choice อะเป็นสิ่งที่แบบคุณสามารถเลือกเองได้นะคะ ไม่มีอะไรผิดเลยนะ คุณจะใช้วิธีแบบที่1ก็ได้ จะคุมอาหารอย่างเดียวไม่ออกกำลังกายไม่มีใครว่า แต่คุณต้องยอมรับผลที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ เช่น โอเค ถ้าคุณคุมอาหารอย่างเดียวไม่ออกกำลังกาย คุณอาจจะผอมลงได้ แต่คุณอาจจะไม่ firm แบบที่คุณตั้งใจไว้นะคะ หรือถ้าคุณเลือกคุณแบบที่2คุณอาจจะแข็งแรงขึ้น แต่มันอาจจะไม่ได้ lean แบบที่คุณอยากได้นะคะ ถ้าคุณเลือกคุณแบบที่3 คุณก็ได้แต่หวังว่าวันหนึ่งคุณจะผอมลง ถ้าคุณเลือกหุ่นแบบที่ 4 คุณก็จะดูกระชับ ดู firm ขึ้น และที่สำคัญนะคะ คุณจะอ้วนยากขึ้นด้วย หากใครนะคะต้องการที่จะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการลดไขมันอย่างจริงจัง อยากจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ พัดมี E-book นะคะ ที่พูดถึงเรื่องการวางแผนลดไขมันเรื่องอาหาร และโปรแกรมออกกำลังกายที่คุณสามารถออกกำลังกายอยู่บ้านได้ โดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยนะคะ ถ้าใครมีคำถามนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย